เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง ที่ทางเราได้นำมาเรียบเรียงใหม่และเล่าสู่กันฟัง มีพรานคนหนึ่งในหมู่บ้านมีลักษณะดี มีความเฉลียวฉลาดมาก ตอนเกิดมาใหม่ๆจะมีครูบาอาจารย์ชอบทักว่า ต่อไปจะเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้หลายด้าน ซึ่งก็เป็นอย่างที่ทักกันไว้จริงๆ ชาวบ้านเรียกแกว่าพรานสอง นอกจากที่แกจะเป็นพรานแล้ว ยังเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าอีกคนหนึ่งของหมู่บ้าน เพราะช่วงที่บวชเป็นสามเณร มักจะชอบไปขอร่ำเรียนวิชาอาคม จากอาจารย์เก่งๆที่มีชื่อหลายท่าน ความเฉลียวฉลาดสมองดี จึงเป็นที่ชอบใจของอาจารย์ จนถ่ายทอดวิชาของตนให้จนหมดไส้หมดพุง หลังจากนั้นก็อยู่จนได้บรรพชาเป็นพระ และอยู่นานได้ถึงสามพรรษา จึงได้ลาสิกขาออกมาช่วยพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่นั้นแก่ชราลงมากแล้ว ยึดอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนชาวบ้านทั่วไป การล่าสัตว์ของพรานสองนั้นง่ายดายกว่าพรานทั่วไปมาก เพราะได้ใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมานั้น ช่วยด้วยในการล่าสัตว์ เป็นที่รู้กันทั่วถึงความฉมังของพรานสอง ดังไปทั่วทุกสารทิศในป่าแถบนั้นและหมู่พรานด้วยกัน หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาขอร่ำเรียนวิชาอยู่ไม่เคยขาด จนมีผู้เก่งกล้าจากถิ่นอื่น ที่มีการยกขึ้นมาเปรียบเทียบกันของพรานทั้งสอง จากชาวบ้านทั่วไป ว่าใครจะเหนือกว่าใครกันแน่ เช่นพรานก้อยอีกหมู่บ้านที่ห่างกันพอสมควร ที่เก่งกล้าไม่ต่างกับพรานสองเลย ที่แกไม่เคยสอนใครทั้งสิ้น แกมักจะบอกว่ามีวิชานั้นเอาไว้เพื่อป้องกันตัว วิชาแก่กล้าที่เป็นที่ล่ำลือ ชาวบ้านเคยเห็นมาแล้วจะจะ เช่นหมาในหมู่บ้านที่แกเดินผ่านเป็นประจำ ไม่เคยที่จะเห่าหอนใส่ แต่จู่ๆวันนั้น กลับมีหมานับสิบตัววิ่งกรูกันเข้าไปลุมขย่ำต่อหน้าต่อตาของชาวบ้าน แต่แกกลับยืนให้หมาพวกนั้นกัดฟัดอยู่เฉยๆ เนื้อหนังของแกกลับไม่ฉีกขาดหรือเกิดบาดแผลแม้แต่น้อย จนหมาพวกนั้นเหนื่อยหอบและวิ่งหนีกันไปเอง แกก็เดินกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีชาวบ้านหลายรายที่เห็นเหตุการณ์ ถึงกับพากันยืนอึ้ง และยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเคยเห็นมาแล้ว พรานก้อยนั้นแกเป็นคนที่พูดน้อย แกไม่ค่อยบอกว่ามีของดีอะไร แถมยังช่วยไม่เคยขาด หากว่าชาวบ้านนั้นเดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วย โดยการปัดเป่าด้วยวิชาอาคมของแกที่มีอยู่ แกจะใช้ชีวิตส่วนมากนั้นอยู่แต่ในป่า สี่ห้าวันถึงจะกลับเข้าหมู่บ้านที จะล่าสัตว์เท่าที่พอจะกินเท่านั้น ไม่เคยล่าสัตว์ใหญ่แม้แต่ครั้งเดียว ชาวบ้านมักจะยกย่องพรานก้อยให้เหนือกว่าพรานสองเสียมากกว่า เพราะพรานสองนั้นขึ้นชื่อว่าเก่งกล้าวิชาอาคม แต่ยังไม่เคยมีใครเห็นด้วยตาแม้แต่ครั้งเดียว มีแต่เสียงล่ำลือเท่านั้น ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนของพรานสอง ก็อยากจะรู้เช่นกัน ว่าวิชาอาคมที่ตนได้ร่ำเรียนนั้น จะเทียบกับพรานก้อยได้หรือไม่ ศิษย์สามคนจึงแอบเข้าไปในป่าเพื่อจะลองดีกับพรานก้อย ตอนที่แกอยู่ในป่าวันหนึ่ง แอบดักยิงด้วยกระสุนลงอาคมขณะที่แกเผลอ เพราะข่าวว่าแกหนังเหนียวดีนัก แต่กระสุนปืนที่ยิงใส่พรานก้อยนั่นกลับเปลี่ยนวิถีพุ่งกลับเข้าที่ขาของเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน จุดเดียวกับที่เล็งเข้าไปที่พรานก้อย จนเพื่อนร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดหลังจากสิ้นเสียงปืน ก็รีบพากันลากเพื่อนหนีจากที่นั่นไปเพราะความตกใจ กลับพบว่าพรานก้อยนั้นยืนขวางจังก้าอยู่ ก่อนที่พรานก้อยนั้นจะเปลี่ยนร่างเป็นเสือไปต่อหน้าต่อตาร้องคำรามเสียงลั่นป่าจนพากันวิ่งหนีตายสุดชีวิต และหนีรอดมาได้ โดยที่เสือที่เป็นพรานก้อยไม่ได้ตามมาแต่อย่างใด จึงได้กลับมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพรานสองผู้เป็นอาจารย์ฟัง เลยถูกพร่ำบ่นด่าไปยกใจว่าสอนวิชาให้ไว้เพื่อป้องกันตัว แต่กลับนำไปทำร้ายผู้อื่น และเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด เลยเล่าเรื่องวิชากระสุนคดให้กับลูกศิษย์ฟัง รวมทั้งวิชาที่สามารถจะแปลงเป็นเสือได้ อาจจะไม่ใช่วิชาเสือสมิงทั่วๆไป หาไม่แล้วคงจะไม่มีใครรอดกลับมาแม้แต่คนเดียวแบบนี้ ลูกศิษย์ทั้งสามทำให้พรานสองเสียหน้าไม่ใช่น้อย พรานก้อยและพรานสองนั้นไม่เคยเจอกันมาก่อน เลยไม่รู้จักหน้าค่าตากันแม้แต่น้อย พรานสองจึงคิดว่า อยากจะขอลองวิชากับพรานก้อยสักครั้ง เมื่อเข้าไปป่าล่าสัตว์ จึงมีโอกาสถามพรานที่พบเจอกันในป่าโดยบังเอิญ ถึงลักษณะของพรานก้อย จึงรู้ว่าพรานก้อยนั้นนั่งห้างอยู่ในป่าอีกด้าน และนั่งสมาธิอยู่บนนั้นมาสองวันแล้ว จึงได้เดินทางมุ่งหน้าไปหาทันที และหาที่ทำห้างของตนขึ้นก่อนที่จะถึงที่หมาย เพราะว่าจวนใกล้จะค่ำเต็มที พรานสองใช้เวลาปลุกควายธนูขึ้นบนนั่งห้างของตนนั่นเอง เพื่อจะลองวิชากับพรานก้อย เมื่อเสร็จพิธีก็ปล่อยพุ่งออกไปในอากาศ โดยที่ไม่รู้เลยว่าหน้าตาของพรานก้อยนั้นเป็นแบบไหน แต่ให้ไปหาเหยื่อที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็คือพรานก้อยนั่นเอง ไม่นานควายธนูที่ปล่อยออกไปก็พุ่งกลับมาด้วยความรวดเร็ว อยู่ที่ใต้ห้างของพรานสอง แต่ว่ามีเสือลายพาดกรค่อมอยู่บนหลังมันกลับมาด้วย กรงเล็บอันแหลมคมจับแน่นไม่ยอมปล่อย ควายธนูวิ่งสะบัดไปมารอบๆต้นไม้เท่าไรก็ไม่ยอมหยุด พรานสองรู้ทันทีเลยว่าเป็นพรานก้อย รีบยกปืนคู่กายของตนที่บรรจุกระสุนลงอาคมที่อัดมาเต็มกำลัง ยิงเปรี้ยงไปที่ล่างของเสือนั่น แต่กระสุนปืนที่ส่งพุ่งออกไปจากลำกล้อง กลับพุ่งตรงกลับมาที่แผ่นหลังของตัวเองเต็มแรง แรงกระสุนทำให้พรานสองหัวทิ่มตกลงมาจากนั่งห้าง โชคดีที่ไม่คอหักตายซะก่อน แต่แผ่นหลังที่โดนกระสุนเข้าเต็มๆนั่น ก็มีเพียงแค่รอยไหม้ๆดำๆเท่านั้น ควายธนูที่วิ่งอย่างบ้าคลั่งก็ชนกระแทกเข้าเต็มลัก เกิดอาการบาดเจ็บอย่างหนัก จนวิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อเอาตัวรอด สุดท้ายแล้วก็กลับมาถึงหมู่บ้านทั้งที่มืดค่ำแบบนั้นเอง ส่วนควายธนูที่ปล่อยออกไปนั่นก็หมดฤทธิ์ไปแล้ว ชาวบ้านที่พบเห็น พรานสองวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านด้วยอาการบาดเจ็บ ต่างก็พากันสงสัยแปลกใจ ว่าพรานสองไปโดนอะไรถึงได้มีสภาพแบบนี้ พอกลับมาถึงบ้านของตน ก็ยิ่งแปลกใจหนักเข้าไปอีก เมื่อพบว่าพรานที่ตนถาม ตอนที่อยู่ในป่าเมื่อวานทำไมถึงได้มานั่งรออยู่ที่บ้านของตนได้ ลูกศิษย์ก็เลยเอ่ยบอกขึ้นมาว่าพรานก้อยมารอตั้งแต่เช้าแล้ว โดยลูกศิษย์นั้นบอกว่าพรานสองไม่อยู่แต่แกก็บอกว่าจะรออยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวค่ำๆก็คงจะกลับ พรานสองถึงกับสะดุ้งตกใจไม่คาดคิดว่าคนที่ตนถามนั้นจะเป็นพรานก้อย พรานก้อยเองนั้นก็แค่ยิ้มยิ้มตอบ และบอกว่าแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนเท่านั้น และไม่พูดถึงเรื่องเมื่อตอนหัวค่ำแต่อย่างใด หลวงเอายาสมุนไพรจากนายย่ามส่งให้ลูกศิษย์ของพรานสองไปต้ม แล้วบอกว่าเป็นยาบำรุงร่างกายนำมาฝาก ลูกศิษย์ก็ไม่ได้สงสัยถามไถ่อะไร แกก็นั่งสนทนากับพรานสองต่อโดยไม่ให้ลูกศิษย์มายุ่มย่ามอีก และพูดคุยกันอยู่อย่างถูกคอหลังกินยาของพรานก้อยเข้าไป อาการของพรานสองก็ค่อยๆทุเลาลงจนหายเป็นปกติอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งคู่นั่งสนทนากันอยู่จนออกรถออกชาติเกือบเที่ยงคืน พรานก้อยก็ขอตัวกลับ หลังจากวันนั้นพรานทั้งสองก็ไปมาหาสู่กันไม่เคยขาด พรานสองเล่าเรื่องในคืนนั้นให้กับลูกศิษย์ของตนฟังอย่างไม่อาย และสอนว่าวิชาความรู้มีไว้อย่าไปลองเป็นดีที่สุด พลาดพลั้งอาจบาดเจ็บและถึงตายได้ หรืออาจจะเจอผู้ที่มีวิชาอาคมที่เหนือมากกว่าเราอีกมากมาย แต่อาจไม่โอ้อวดแสดงตนก็แค่นั้นเอง